สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะอาจารย์จะแนะนำการสร้าง Storybook นะคะด้วย Gemini นะคะเริ่มต้นนะคะเราก็เข้าไปที่ ตัวของ Gemini ก่อนนะคะ เมื่อเข้ามาเสร็จแล้วนะคะจากนั้นเราจะไปที่ตัวของแท็บ3ขีดตัวนี้นะคะแล้วเราเลือกเป็น Storybook นะคะ จากนั้นตัวข้อความส่วนตรงนี้นะคะเราสามารถจะใส่พร้อมเรื่องราวของเราลงไปได้ หรือว่าเป็นแนวทางที่จะให้ AI สร้างให้เรานะคะอย่างเช่น อาจารย์ใส่ลงไป ชื่อเรื่องนะคะ เรื่อง ปลาทอง ผจญภัย ใน มหาสมุทร สมมติอาจารย์ได้แค่ชื่อเรื่องตัวนี้นะคะ อาจารย์ก็ส่งเข้าไป จากนั้นเราก็รอให้มันทำการ generate ตัวไฟล์ Storybook ให้เรา นะคะ เมื่อ Gemini นะคะ ทำการ generate Storybook เสร็จแล้วนะคะมันก็จะขึ้นเป็นลักษณะอย่างนี้นะคะก็คือมีตัวเล่มของ Storybook ให้นะคะที่สามารถเปิดฟลิปได้ นะคะซึ่ง เราสามารถที่จะกด ฟัง การอ่าน
ทันใดนั้นเธอก็ได้ยินเสียงเล็กๆ
ของ ข้อความได้
สวัสดีปลาทองน้อย เธอหลงทางหรือเปล่า
นะคะ หรือว่า เราสามารถที่จะ แชร์นะคะ เอาลิงก์ตัว Storybook ที่ฟลิปได้ตะกี้เนี่ยนะคะแชร์ไปให้ คนอื่นนะคะก็คือพอเรากดแชร์ปุ๊บมันจะสร้างลิงก์ตัวลิงก์แชร์ให้เราเราก็ทำการ Copy ลิงก์ตัวนี้นะคะแล้วก็เอาไป แชร์ไปโพสต์ที่ต่างๆที่เราต้องการจะให้ตัวของ Story นี้ ปรากฏนะคะหรือถ้าเราต้องการที่จะเซฟลงมาเป็นไฟล์ PDF นะคะให้เราเลือกไปที่เครื่องปริ้น นะคะ ค่ะเมื่อเรากด print แล้วก็รอ prepare สักพักหนึ่งนะคะ มันก็จะขึ้นหน้าตัวนี้ขึ้นมาก็คือให้ print นะคะ จากนั้นเราเลือก printer ตัวนี้นะคะเป็น Adobe PDF นะคะ จากนั้นเรากด print ค่ะ แล้วเราก็เลือกว่าเราจะบันทึกไฟล์ที่ตรงไหนนะคะโฟลเดอร์ไหน แล้วก็กด save ได้เลยนะคะ ไฟล์ของเราก็จะทำการบันทึกเป็นไฟล์ PDF ให้เรียบร้อยนะคะ อันนี้จะเป็นไฟล์ PDF ที่ได้มานะคะ ก็จะเป็นลักษณะไฟล์ e-book สองหน้าอยู่ใน A4 ด้วยกันนะคะ สามารถไปปริ้นได้ ข้อจำกัดนะคะสำหรับการ login user นะคะ ถ้าเรา login user ในไฟล์ของเมลนักศึกษานะคะ .pkru.ac.th ของเรานะคะ ตัวที่แชร์ตัวนี้ค่ะ มันจะไม่ได้ปรากฏขึ้นนะคะ ถ้าเราล็อกอินใช้แบบ Gmail ทั่วไปนะคะ ตัวโลโก้แชร์ตัวนี้ถึงจะปรากฏให้เราแชร์ลิงก์ไฟล์ของ book ตัวนี้ไปได้นั่นเองนะคะ ก็หวังว่านักศึกษาคงจะสร้างหนังสือนิทานได้ครบถ้วนนะคะ